ครับยอดประมาณนี้ครับ ที่ผม เลือกใส่ปุ๋ยสูตร สิบสอง สาม หก กบพิกุลครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ต้นนี้มาต้นที่กบพิกุลนะครับ กบพิกุลเมื่อวานนี้ยอดเขาโค้งลงมากผมก็เลยใช้เชือกดึงไว้นะครับโค้งลงจนเกือบจะถึงพืชพวกนี้นะครับโค้งเพราะว่ายอดนี่ค่อนข้างจะออกยาวแล้วก็ เนี่ยยาวยาวแบบนี้แหละครับเฟื้อยๆหน่อย จะออกเฟื้อยๆหน่อย ของกบพิกุล ตัวนี้ใช้สูตร สิบสอง สาม หก นะครับเป็นสูตรปุ๋ย สิบสอง สาม หก อินทรีย์เคมี ที่มีธาตุ ฮิวมิกและอะมิโนอยู่ด้วยนะครับ สิบสอง สาม หก นี่ดูใบก็เป็นประมาณนี้นะครับ ใบก็อาจจะบางนิดนึงสังเกตดูใบจะบางนะครับของสายพันธุ์กบพิกุลหรือกบชายน้ำก็จะคล้ายๆกันนะครับอาจจะเป็นเพราะสายพันธุ์เขาแต่ตัวนี้ใบ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ นะครับตัวนี้เห็นไหมกิ่งมันจะเฟื้อยๆลงมาสู่ดิน นะครับกิ่งก็จะเฟื้อยๆอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือท้องใบ ประมาณนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ ที่ให้เห็นนะครับอาจจะเป็นเพราะได้รับสารฮิวมิก เยอะหรือเปล่าหรืออะมิโนเพราะว่ายอดข้อข้อช่วงนี้มันจะห่างนะครับมันจะห่างนะครับมันจะห่างหรืออาจจะเป็นเพราะสายพันธุ์หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูหมอนทองประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาจะห่างช่วงนี้เขาจะห่างครับ เขาจะห่าง แล้วใบก็ใบใหญ่อยู่นะครับใบใหญ่อยู่นะครับของตระกูลกบนะครับ ก็ประมาณนี้ลำต้นก็สีน้ำตาลอมแดงน้ำตาลอมเขียวประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังเขาบ้างนะครับ มันโคกมันชันเดินลำบากนิดนึง นะครับ ดูหน้าใบ นะครับเนี่ย โดยภาพรวมก็ประมาณนี้ หน้าใบเขา แต่ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะห่างนะครับ ห่างอยู่ครับมันจึงทำให้ต้นค่อนข้าง เฟื้อยนะครับ ปลายก็เฟื้อยยาวขึ้นยาวจนโค้งคำนับดินก็เลยดึงไว้นะครับส่วนด้านข้างก็เช่นกันนะครับเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวดูหลังก่อนใส่เทียบดูก็แล้วกันนะครับให้เพื่อนสมาชิกดูใบก็ค่อนข้างเขียวเข้มดีนะครับ นี่ประมาณนี้ใบใหม่นะครับใหญ่กว่าใบเดิมก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ ใบใหม่ ใบใหม่ใหญ่กว่าใบเดิมที่มากับเขาใบเล็กนะครับแต่พอได้ยอดใหม่นะครับใบใหญ่ทุกใบนะครับ อาจจะเป็นเพราะสาหร่ายกับอ่าไม่ใช่เป็นเพราะฮิวมิกกับอะมิโนก็ได้ครับ ทุกยอดเลยนะครับใบค่อนข้างใหญ่นะครับนี่อันนี้ก็ยาวนะครับใบใหญ่อยู่นะครับนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนี่นะครับใบใหญ่นะ ใบใหญ่อยู่ครับ แต่ก็ดูเฟื่อยๆนะครับดูเฟื่อยๆแต่ถ้าเพื่อนสมาชิก ชอบสูตรนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ นะครับเฟื่อยๆประมาณนี้แต่อีกไม่นานเขาอาจจะแข็งก็ได้ครับเขาอาจจะแข็งก็ได้หรือตัวนี้มันอาจจะทำให้มันเป็นพุ่มดีแล้วก็ยาวเจริญเติบโตได้ดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมครั้งแรกในการทดลองเช่นกันนะครับเดี๋ยวต้องดูไปช่วงที่ให้เขาเป็นใบเพแล้วก็ใบแก่นะครับเต็มที่ว่ายอดพวกนี้เขาจะชูชันขึ้นหรือไม่แล้วใบเขาจะหนาหรือไปในทิศทางที่โอเคหรือไม่นะครับหรือบางครั้งอาจจะยาวแบบนี้ช่วงระยะที่เขาได้รับปุ๋ยนานๆไปเขาอาจจะยกพวกกิ่งก้านขึ้นมานะครับแต่ตรงนี้ไม่ยากนะครับถ้าสมมติว่าหนึ่งเดือนผ่านไปเขาไม่ยกนะครับเราก็ปรับสูตรปุ๋ยครับ เป็นสูตรที่แบบมีความแข็งแรงนะครับก็คืออาจจะเพิ่มธาตุของธาตุโพแทสเซียมเพิ่มเติมนะครับก็ประมาณนี้เราก็ดูสูตรดูเดี๋ยวยังสรุปไม่ได้นะครับไปดูพันหมอนทองสำหรับสูตรนี้ก่อนนะครับสูตรนี้เป็นสูตร สิบ สอง สาม หก นะครับ ครับแต่ยอดขอบปุ๋ยต้นนี้นะครับ ก็จะใส่ตามด้วย สิบสอง สาม หก ครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนสมาชิกที่ใช้ปุ๋ยสูตร สิบสอง สาม หก อินทรีย์เคมีสำหรับต้นทุเรียน ซึ่งปลูกได้สองเดือนเศษๆนะครับ เป็นกิ่งข้างครับ พันธุ์หมอนทองจะแตกต่างจากพันธุ์กบพิกุลเมื่อคู่นี้นะครับ ใบก็จะใหญ่ประมาณนี้ก็ถือว่าใบใหญ่นะครับถือว่าใบใหญ่ใบเขียวดีแล้วก็มียอด ที่แตก แบบนี้ตามตามตามนี้นะครับก็คือซ้อนอยู่นะครับสิบสอง สาม หกนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เค <coughs> ขออภัยเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่มีส่วนประกอบของฮิวมิกและอะมิโนอยู่ด้วยนะครับ ถือว่ายาวนะครับถือว่ายอดยาวอยู่นะครับความยืดของเขานะครับเหมือนกับเมื่อคู่นะครับเหมือนกับ ต้นพันธุ์กบพิกุลนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกว่าตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ย แล้วเขาเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเนี่ยยาว เหมือนกันนะครับสูตรนี้สรุปได้เลยนะครับสองต้นเหมือนกันนะครับเขายืดจากตรงนี้ครับยืดออกมาจนถึงปลายนะครับนี่นี่สีมันจะต่างกันครับเนี่ยสีมันจะต่างกันยืดมานี่ครับสีมันจะต่างสีมันจะต่างยืดยืดยืดยาวนะครับยืดยาว เขายืดยาวอยู่พอสมควรนะครับมาดูฝั่งนี้ครับ เขายืดยาวนะครับยาวทุกกิ่งก้านจริงๆนะครับสูตรนี้ ยาวทุกกิ่งก้านสรุปได้เลยว่ายาวทุกกิ่งก้านใบเขียวนะครับใบเขียวแล้วก็แตกตามง่ามตาใบนะครับ นี่ครับสิบสอง สาม หกปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับ แล้วก็แตกเม็ดข้าวสารมาตามลำดับ แต่ที่ผมเห็นว่ามันเหมือนกันก็คือหนึ่งมันยืดความยาวเหมือนกันทุกกิ่ง สอง พอจับดูมันออกหน่อมแนมนะครับมันดูนิ่มๆนะครับดูนิ่มๆดูเฟื่อยๆดูไม่แข็งแรงนะครับเหมือนกันกับเอ่อเหมือนกันกับ กบพิกุลเมื่อคู่นี้เลยนะครับเหมือนกันเลยจับก็จะเป็นเป็นเนี่ยคือมันไม่ตึงไม่สู้มือนะครับมันไม่สู้มือมันดูหน่อมหน่อมหน่อมแนมนะครับเนี่ยประมาณนี้ ครับนี่คือสิบสอง สาม หกครับอินทรีย์เคมีเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ครับก่อนที่จะ สรุป ครับสำหรับต้นนี้นะครับมียอด อ่อนออกมานะครับยอดปลีแดง ที่ทำคลิปไปว่าทุเรียนปลูกอย่างไรไม่ให้ตายนะครับกำลังจะขอปุ๋ยทุกง่ามตาใบนะครับผมจะลองใช้สูตร ยี่สิบ สาม หก ฮิวมิกฟูบิก บวกอะมิโนครับ ครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกอีกต้นหนึ่งนะครับของสูตร สิบสอง สาม หก อินทรีย์เคมีซึ่งต้นนี้ผมได้ลงไปว่า ปลูกทุเรียนอย่างไรไม่ให้ตายนะครับต้นนี้ยอดคลิปดูค่อนข้างเยอะนะครับ ก็น่าจะเป็นหลักหมื่นกว่านะครับมันก็ไม่ตายจริงๆแล้วผมก็ให้เขาใช้ปุ๋ยสูตร สิบสอง สาม หก อินทรีย์เคมีนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้เดี๋ยวดูภาพรวมก่อนนะครับเนี่ยประมาณนี้ สิบสอง สาม หก นี่โดยภาพรวมนะครับ ก่อนจะสรุป สูตรนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็จะ ตัวนี้ก็เขาใช้ไนโตรเจนหมดไปแล้วนะครับใบแก่ก็ล่วงไป อินทรีย์เคมีซึ่งมีส่วนประกอบของมีส่วนผสมของ ฮิวมิกและอะมิโนนะครับเนี่ยประมาณนี้ ใบพวกนี้น่าจะเป็น sunburn นะครับเหลืองๆเพราะว่าไม่ได้มีร่มบังอา ครับเพื่อนสมาชิกดู การถอดยอดนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับไปในทิศทางที่ ดีอยู่นะครับเนี่ยพวกนี้ ยอดก็ถือว่าถอดใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็แตกตามง่ามตาใบ แต่ที่ไม่โอเคเห็นเพี้ยอยู่ตรงข้างละนี่ครับ เพี้ยเย็นนี้ต้องฉีดยาแล้วครับ มีเพี้ยลง ครับตามยอดก็ถือว่าเข้มนะครับเพราะว่ามันมี ฮิวมิกและอะมิโนมันจะเข้มเขียวนะครับเขียวเข้มอยู่นะครับใบใบเขียวดีแล้วก็ยอดก็อย่างที่เพื่อนสมาชิกเห็นนี้แหละครับ ตรงนี้นะครับแต่ยังไม่ได้ฉีดสาหร่ายและอะมิโนเพื่อ ยืดยอดนะครับถือว่ามันสั้นอยู่นะ ยืดใบดาบนะครับ ยืดใบดาบยังยังยังยืดไม่ดีพอเพราะว่าผมทำการทดลองปุ๋ยก็ยังไม่ได้เสริมไม่ได้เติมอะไรนะครับ ก็คงจะให้ เพื่อนสมาชิกสรุปเอาเองก็แล้วกันนะว่า ในสูตรนี้ สิบสอง สาม หก อินทรีย์เคมีนี้นะครับที่มีส่วนผสมของฮิวมิกและอะมิโนนะครับก็ถือว่าถ้าชอบลักษณะประมาณนี้ก็สามารถเอาไปใช้ในสวนได้นะครับกรณีที่แตก ยอดใบแล้วก็ค่อนข้างที่จะยืดยาวแล้วก็ ใบก็ ถ้าเป็นพันธุ์ หมอนทอง ก็จะดูเหมือนกับ เขาจะเฟื่อยๆสักนิดหนึ่งนะครับเขาจะเฟื่อยๆสักนิดหนึ่งยาวก็ดูเหมือนจะ หน่อมแนมนะครับนี่เริ่มยาวนะครับนี่เขากิ่งยาวนะครับกิ่งยาวแต่ตัวนี้เป็นเป็นยอดที่ปลายคือกิ่งมันสั้นอยู่แล้วนะครับก็คงจะแตกขณะเดียวกันเขาก็ ยืดพอสมควรนะครับเนี่ยเกือบสองนิ้วไม้บรรทัดนะครับในส่วนของยอดตัวนี้นะครับ แต่ใบที่เห็นเห็นก็คือใบมันจะเขียวเข้มดีดีนะครับสำหรับสูตรนี้เพราะสาเหตุมันมีส่วนผสมของฮิวมิกและอะมิโนนั่นเองนะครับก็คงจะฝากให้เพื่อนสมาชิกดูเปรียบเทียบภาพก่อนและหลังหลังจากนั้นก็ดูอาการของต้นทุเรียนถ้าชอบใจสูตรไหนแบบไหนอย่างไรก็สามารถเลือกซื้อแล้วก็เอาไปใช้ในสวนได้เพียงเท่านี้ก็ครับขอสำหรับสูตร สิบสอง สาม หก ก็ฝากขอบคุณไว้นะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ